ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
สวัสดีครับนักเรียนที่รักครับ วันนี้อาจารย์สุรสิงห์นีรชลักษณ์นะครับ จะมาบรรยายเกี่ยวกับ วิชาฟิสิกส์นะเกี่ยวกับในเรื่องของการเคลื่อนที่ วิชาฟิสิกส์เนี่ยเกี่ยวกับ การเคลื่อนย้ายการเปลี่ยนแปลงของอนุภาคหรือของวัตถุ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่น ซึ่งเราเรียกว่าพลังงานนะครับ แต่วันนี้ครูเนี่ยจะมาคุยกันในเรื่องของการเคลื่อนที่ ครูไม่ชอบมาบอกว่ามาสอน มาอะไรทั้งหลายทั้งเพนั้นรู้สึกว่ามันจะเครียดเกินไปนะครับ อยากจะให้นักเรียนเรียนวิชาฟิสิกส์แบบสบายๆทำใจให้สบาย วิชานี้ใครต่อใครเขาบอกว่ามันยาก ความจริงนะครับ ถ้าเราเปิดใจง่ายมาก ไอ้ที่ยากของวิชานี้ก็มี คือการคิดเลข การแก้ปัญหาเวลาโจทย์ออกมาเนี่ยเราจะแก้ปัญหาโจทย์อย่างไรนั้น ค่อนข้างยาก แต่ถ้าใจเราดีโอเคทุกอย่างได้เลย คุณเริ่มจาก เรื่องง่ายๆก่อน การเคลื่อนที่ของอนุภาคหรือการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยนะครับ จะมีการเคลื่อนที่แบ่งออกไปเนี่ยนะครับ เป็น2ลักษณะใหญ่ๆนะฮะลักษณะหนึ่งก็คือการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ลักษณะที่2คือการเคลื่อนที่เป็นเส้นโค้ง ทีนี้พอสมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ยครับ ก็จะมีการเอาการเคลื่อนที่ทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งบางอย่างมาผสมกัน บางตำราก็บอกมีการเคลื่อนที่เป็น3แบบที่3เรียกว่าการเคลื่อนที่แบบหมุน นะวิชาการเรียกการเคลื่อนที่แบบหมุน ครูบอกไม่ใช่อ่ะอันนี้อันที่3ครูเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบกลิ้ง นักเรียนจินตนาการเห็นไหมครับ ครูนี่ค่อนข้างจะท้วมแต่หล่อนะท้วม ทีนี้ถ้าครูเดินไปสะดุดไม้จิ้มฟันแล้วล้มนักเรียนนึกภาพออกไหมฮะถ้าคุณล้มไปเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น หน้าขมำทีนี้ถ้ามาเร็ว ล้มแล้วก็ยังหมุนต่อไปข้างหน้าอย่างนี้ครับเรียกว่าการกลิ้ง เป็นการเคลื่อนที่สองอย่างพร้อมกันคืออะไรคือหนึ่งหมุนไปด้วย และสองก็ไปข้างหน้า อันนี้แหละครับเราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบกลิ้ง นะ มาตรฐานหรือว่าพื้นฐานเบสิกของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ถ้าเราศึกษาการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงได้เราก็จะไปตัวอื่นได้อีก สำหรับการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงยังแบ่งอีกครับ นักเรียนไม่ต้องห่วงเรื่องแบ่ง จะชื่ออะไรช่างไปทั้งนั้นขอให้เข้าใจแล้วหยิบใช้งาน นะครับที่ครูพูดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่บอกว่า อะไรเป็นอะไรแล้วเราจะชี้จุดได้ต่อไปในอนาคต ตอนนี้การเคลื่อนที่แนวเส้นตรงแบ่ง2คือ1การเคลื่อนที่แนวราบ แนวราบขนานกับพื้นโลกนะครับอันที่2การเคลื่อนที่แนวดิ่งตั้งฉากกับพื้นโลก ในกระบวนการตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีสูตรหลักๆที่นักเรียนเรียนมานะครับเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยครูเจอปัญหานักเรียนถามแล้วครูก็ตอบครูจำแม่นถึงทุกวันนี้คำตอบไม่ดี อาจารย์ครับนักเรียนถามอาจารย์ครับ ข้อนี้ใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เธอก็ดูสินักเรียนเธอดูเอานะ เขาให้ตัวไหนตัวไหนตัวไหนแล้วมันไปเข้ากับสูตรไหนก็หยิบสูตรนั้นใช้ ครูว่านี่คือคำตอบแบบกำปั้นทุบดิน ที่ถูกเนี่ยเราต้องเอามาแจงกันนะครับถ้าใครมีเอกสารของครูนะครับนะขอได้ที่ทางศูนย์เทคโนเนี่ยนะครับ ครูจะเขียนเอาไว้ในหน้าที่2ครูสรุปให้ฟังคร่าวๆเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ สูตรนั้นครูพยายามจัดระบบไม่ได้แต่งเองจัดระบบจากที่เขาเรียนกันอยู่นะครับมาจัดและเรียงลำดับให้นักเรียนหยิบใช้งานให้ง่ายขึ้น ครูแบ่งออกมาเป็น5สูตรใหญ่ๆนะครับสูตรที่1นั้นคือระยะทางหรือระยะขจัดนะครับเท่ากับความเร็วเฉลี่ยคูณกับเวลา นะครับอันเป็นสูตรที่1ในสูตรนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามันมีทั้ง s ระยะทางความเร็วต้น u ความเร็วท้าย v ความเร็วเฉลี่ยก็คือต้นบวกท้ายหาร2นะครับ สิ่งที่ขาดหายไปในที่นี้ก็คือความเร่ง a สูตรที่2ที่ครูใช้คือ v ความเร็วท้ายเท่ากับความเร็วต้น นะ v เท่ากับ u บวกด้วย a คูณกับ t ความเร็วท้ายเท่ากับความเร็วต้นบวกด้วยเวลาคูณกับ ความเร่งคูณกับเวลา นะครับ สูตรนี้สิ่งที่ไม่มีปรากฏในสูตรคือระยะทางระยะขจัด สูตรที่3 s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2สูตรนี้ไม่มีความเร็วท้าย c สูตรที่4 s เท่ากับ vt ลบ เศษ1ส่วน2 at ยกกำลัง2สูตรนี้ไม่มีความเร็วต้น และสูตรสุดท้ายก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับบางตำราก็เขียน ah ได้ทั้งนั้นจะ s หรือจะ h ก็คือความสูง นะครับเมื่อจัดเรียง5สูตรตามลักษณะที่ครูว่าไว้นี้แล้วนะ นักเรียนพบว่า สูตรที่1ไม่มี a สูตรที่2ไม่มี s สูตรที่3ไม่มี v สูตรที่4ไม่มี u สูตรที่5ไม่มี t ถ้านักเรียนเรียงแบบนี้ทุกครั้งเอา5ตัวนี้มาเรียง a S V U T โจทย์ให้ตัวไหนใส่เข้าไป โจทย์ถามตัวไหนใส่เครื่องหมายคำถามไว้ สิ่งที่โจทย์ ไม่ให้และไม่ถามให้นักเรียนกากบาทไว้ตรงตัวอักษรนั้นตัวอักษรนั้นอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่ก็ใช้สูตรหมายเลขที่เท่านั้น รับรองออกเสมอ นะครูเตรียมอย่างนี้นะหลายครั้ง ลองทดลองหลายครั้งโอเคผ่านเลย นะครับ บางคนเอาสูตรตรงนี้ที่ครูทำไว้ให้เนี่ยนะครับไปสลับตำแหน่ง นะเอา S ก่อนเป็น S U V A T แล้วก็เรียกว่าสูตรสุวัต นะใช้ได้ครับ ไม่หัวไม่ว่ากัน เพียงแต่ว่าทำไมครูไม่เปลี่ยนเพราะครูสอนหลายโรงเรียน เรียกว่าทั่วประเทศก็ได้นะตะเวนไปสอนที่นู่นที่ใครต้องการให้ไปช่วยแก้ปัญหาครูก็จะไป นะมันตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยเนื้อหาหลักตามสูตรของเขาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นั้นถ้าครูแทรกสูตรหมายเลข1กับหมายเลข4เข้ามา แทรกเข้ามาเพื่อจะให้ได้ระบบ นะครับอันนี้ก็คือการเคลื่อนที่ในแนวราบถ้าเป็นแนวดิ่งก็ใส่ค่าความเร่งจาก A เป็น G ทีนี้ที่สอนกันอยู่นะครับจะเป็นแบบโบราณตามโรงเรียนทั้งหลายที่สอนอยู่ในโบราณมาก ผิดไหมไม่ผิดครับถ้าแก้ปัญหาด้วยสมการไม่ผิดแต่ถ้านำไปแก้ปัญหาโดยวิธีกราฟ ถ้าเป็นวิธีกราฟนี่ผิดมากทีเดียว เพราะกราฟคิดเป็นระบบเวกเตอร์ แต่ที่เรียนกันตามโรงเรียนจะคิดเป็นระบบสเกลาร์แบ่ง part หมายความว่าแบ่งเป็นส่วน เช่น โยนวัตถุขึ้นในแนวดิ่ง ถ้าโยนวัตถุขึ้นทุกอย่างนับขึ้นเป็นบวกหมดเพราะนั้นค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงโลกลงจะเป็นลบ ตัวที่หนึ่งนะฮะแต่ถ้าบอกว่าถ้าอยู่ข้างบนแล้ว ปาวัตถุลงมา เขาบอกทุกอย่างลงเป็นลบ G โทษทีทุกอย่างลงเป็นบวกและ G ลงก็เป็นบวก เห็นไหมนักเรียนค่าความเร่งตรงนี้มันกลายเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นลบส่วนหนึ่งเป็นบวก ซึ่งมันผิดความเป็นจริงครับ ในระบบธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าสูงจากพื้นโลกขึ้นไปนี่ครับ ประมาณ10กิโลเมตรประมาณนะครับ ให้ถือค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกมีค่าใกล้เคียงกันและใช้เป็นค่าเดียวและทิศทางเดียวคือ ตั้งฉากลงพื้นโลกมันเป็นลบ พอพูดตรงนี้แล้วครับนักเรียนงงไม่เป็นไรนักเรียนใช้วิธีของนักเรียนแก้ปัญหาเอา นะครับแต่มันจะช้าถ้าใช้วิธีที่ครูแนะใหม่เนี่ยจะเร็วมาก ในมหาวิทยาลัยเปลี่ยนใช้มาเยอะแล้วนะครับ และวิธีนี้จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การแก้ปัญหาเรื่องกราฟได้นะครับก่อนที่คุณจะไปถึง แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนได้ดูนะครับ มีอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ได้จากการศึกษาประวัติของนิวตัน นิวตันเนี่ยพยายามสร้างคณิตศาสตร์แขนงใหม่ขึ้นมาที่เรียกกันว่าแคลคูลัส ครูอ่านประวัติแล้วก็นั่งนึกเอาเองว่าโอ้นิวตันเนี่ยนิสัยเหมือนกับครูฟิสิกส์ทั้งหลาย ทั้งหลายนี่หมายถึงครูนะ ค่อนข้างขี้เกียจ ทำงานแล้วทำไงให้มันลัดให้มันเร็วให้มันพุบพับเสร็จเลย ก็จะหาวิธีทางลัด พอหาวิธีทางลัดเสร็จ นิวตันนี่เก่งฉลาด วิธีทางลัดของเขานี่เขาสร้างเป็นทฤษฎีขึ้นมาใหม่ซึ่งเรียกว่าแคลคูลัส ทฤษฎีตรงนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยนักเรียนจะไปเรียนอยู่ในคณิตศาสตร์ในฟิสิกส์ใช้อยู่เหมือนลูกเมียน้อยแล้วตอนนี้ เราไม่ใช่เจ้าของแล้วเราเป็นคนใช้ นะทฤษฎีตรงนั้นเอามาสร้างครูเรียกว่า อยู่ในหน้าที่1เนี่ยนะครับเรียกว่าบัญญัติ4ประการกราฟฟิสิกส์ ครูก็ตั้งชื่ออย่างนี้ช่างไม่ต้องไปสนใจมา ความสำคัญของกราฟมีอยู่4ข้อ ถ้านักเรียนเข้าใจ ไม่ว่าไปสอบที่ไหนวิชาฟิสิกส์จะต้องมีกราฟให้ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีการสอบจะสอบแข่งขันแม้กระทั่งสอบที่โรงเรียน เพราะรายการเนี่ยจะพยายามเน้นว่าการเรียนที่โรงเรียนดีที่สุดแล้ว นะฮะอาจารย์จะต้องให้ความรู้เราเนี่ย อาจารย์ท่านก็ให้เราอย่างเต็มที่แต่เราเนี่ย รับได้แค่ไหน และยิ่งบางนักเรียนบางคนอยู่ไกล อาจารย์ก็ไม่ค่อยมีตำราในการค้นคว้าเพิ่มเติม แต่อาจารย์ทุกๆคนในประเทศไทยที่ ไปสัมผัสมาท่านขยันทั้งนั้นแหละครับ นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ข้อมูลอะไรไปเนี่ยบางทีเราอยู่ไกลพื้นที่เราก็ได้น้อยนะครับครูก็เรียก ข้อที่1นะครับ ข้อที่1นั้น เมื่อนักเรียนเห็นกราฟทุกๆครั้งจงพิจารณาว่าแกน x ที่เขาเขียนมานั้นนะครับเขาใช้สัญลักษณ์ว่าอะไร และมีหน่วยอย่างไรหน่วยนี้สำคัญมาก และแกน y ใช้สัญลักษณ์อะไรและมีหน่วยเป็นยังไง นี่เรื่องใหญ่ มีข้อสอบนะแข่งขันอยู่ นะออกมาว่าแกน x เป็นตัว t เล็กนะครับแล้ววงเล็บหน่วยไว้ m เล็ก s เล็ก ครูถามมาหลายจังหวัดแล้วถามว่าหน่วยนี้อ่านว่าอย่างไร นักเรียนอ่านว่าเมตรเซก ครูก็ถามใหม่ว่าข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเขาเขียนตัวอะไร ตัว t เล็ก t เล็กในทางฟิสิกส์นั้น มีอยู่2อย่าง 1. เวลาหน่วยเป็นวินาที 2. อุณหภูมิธรรมดาหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ไม่มีคำว่าเมตรเซก อ้าวแล้วตัว m แปลว่าอะไรตัว m เป็นคำอุปสรรคที่วางไว้ อ่านว่ามิลลิ วินาที millisecond แปลว่าเป็นการย่อหน่วยลงมา เห็นไหมตรงนี้มันหน่วยก็มีความสำคัญเมื่อนักเรียนดูเสร็จผ่านข้อที่1ไม่มีอะไรไหม ง่ายจะตายไป ข้อที่2หลังจากดูแกน x แกน y แล้วนะเพราะเขาจะหลอกเราข้อสอบนะครับเขาในที่นี้คือข้อสอบข้อสอบจะเขียนหลอก วิชาฟิสิกส์เนี่ยง่ายแต่ง่ายทำไงให้นักเรียนอ่านแล้วเขวทำไงให้นักเรียนอ่านแล้วไม่เข้าใจ นักเรียนต้องคิดอย่างนี้อ๋อเขาจะหลอกเราดูที่จะหลอกอย่างไร แล้วก็พยายามชี้จุดอะไรที่ไม่ใช่ระบบมาตรฐานนั่นแหละคือหลอก มาตรฐานของเราเรียนระบบหน่วย SI เข้าใจนะครับระบบ SI เวลาต้องเป็นวินาทีเพราะฉะนั้นถ้าเขียน MS มามันเป็นมิลลิวินาที ข้อที่2ครับ ในรูปนั้นมีกราฟหรือไม่ก็ตาม นะจะมีเส้นตรงหรือมีเส้นมีกราฟแน่ๆจะเป็นเส้นตรงหรือเป็นอะไรก็ได้ กราฟตัวนี้เขียนออกมาแล้วเนี่ยนักเรียนครับ ถ้าเป็นเส้นตรง คำถามถามว่าถ้าเราต่อเส้นตรงนี้ต่อไป เส้นตรงเส้นนี้จะตัดแกน x ไหม จะตัดแกน y ไหม ถ้าตัดแกน x ตัดที่ไหน และที่ตัดนั้นแปลว่าอะไร ถ้าตัดแกน y ตัดที่ไหน และแปลว่าอะไร ซึ่งตรงนี้สูงเกินกว่าที่นักเรียนจะต้องรู้ อันนี้เอาไปใช้ในชั้นสูงกว่านี้นะครับเมื่อนักเรียนขึ้นไปในชั้นสูงกว่านี้เนี่ยตรงนี้นักเรียนสามารถจะเอาไปใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยชั้นสูง นักเรียนจะต้องสร้างขึ้นมาเอง จากการทดลองนักเรียนต้องตอบมันได้ แต่ตอนนี้ ในการที่ทบทวนความรู้เพื่อใช้สอบที่โรงเรียนเป็นอันดับแรก และเรื่องอื่นจะตามมาทีหลัง เอาที่โรงเรียนให้ชนะให้ได้ที่อื่นก็จะง่ายตาม เพราะฉะนั้นข้อ2นี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ฝากเอาไว้ ตอนนี้ใช้ข้อ3ใช้มาก ฟังให้ดีๆข้อ3นะครับแล้วต้องทำให้ได้ด้วยข้อ3บอกว่าความลาดชันของกราฟ ในคณิตศาสตร์เรียกว่า slope ความลาดชันของกราฟณจุดที่ต้องการ ถ้าเป็นเส้นตรงมันก็ทั้งเส้น แต่ถ้าเป็นเส้นโค้งณจุดที่ต้องการก็คือเส้นสัมผัส ความลาดชันของกราฟณจุดที่ต้องการมีค่าเท่าใดคิดตามหลักคณิตศาสตร์ ความลาดชัน slope มันก็คือ tan theta theta วัดเหมือนวิชาตรีโกณ วัดจากแกน x บวกทวนเข็มนาฬิกาขึ้น หรือเท่ากับ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x นักเรียนที่พอเข้าใจคำว่าเดลต้านี่อย่าเพิ่ง หันไปที่อื่นนะ ต้องเห็นใจเพื่อนๆบางคนคำว่าเดลต้าไม่รู้แปลว่าอะไรที่เขาเขียนสามเหลี่ยมนะ ครูไม่ได้สอนตั้งแต่เด็กเก่งๆสอนเด็กอ่อนก็สอนบางทีคำถามเด็กอ่อนๆมาเนี่ยฟังแล้วเศร้าใจอยากร้องไห้ ทำไม อาจารย์นึกว่าเด็กเข้าใจแต่เด็กไม่เข้าใจ นะสามเหลี่ยมหรือเดลต้านั้นแปลว่าผลต่างแปลว่า วัดระยะออกมา ถ้าเรานับสเกลเราคือผลต่างสเกลบนลบสเกลล่างสเกลซ้ายสเกลขวาลบสเกลซ้าย ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือ มันยาวเท่าไหร่มันยาวเท่าไหร่ เอาความยาวแกน y ตั้งหารด้วยความยาวแกน x เราเรียกว่าความลาดชัน นะครับพอหาความลาดชันจากตัวเลขนี้ได้ นะเราก็จะไปดูการแปลความหมาย ดูนะครับ สมมุติว่าแกน y เป็นระยะทางหรือระยะกระจัดหน่วยเป็นเมตรแกน x เป็นเวลา ครูแกน y ตั้งบนนะแกน x ไว้ข้างล่างเพราะนั้นค่า slope ก็คือ
ที่นี่
หน่วยแกน y หารหน่วยแกน
สถานีวิทยุศึกษา
x เห็นไหมนักเรียนเห็นไหมครับหน่วย y คือเมตร
กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
หน่วยแกน x คือวินาที ผลการหารออกมาเป็น
ถนนศรีอยุธยา
เมตรต่อวินาที
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
หน่วยนี้คือใคร หน่วยนี้คือหน่วยของความเร็ว เพราะฉะนั้น slope จึงชี้ต่อไปว่า u เป็น velocity หรือเป็น speed เป็นความเร็วต่อไป นี่คือเหตุ นะครับ และถ้ายังทำต่อไปอีกว่าแกน y เป็นความเร็วแกน x เป็นเวลา ผลที่ได้รับคือ slope จะได้เป็นเมตรต่อวินาทีแล้วหารด้วยวินาที เรียกว่าเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตรงนี้ มันคือความเร่ง นะครับมีเครื่องหมายบวกลบมีอะไรทั้งหลายทั้งเพตามกฎเกณฑ์ไม่ต้องไปห่วงและก็ความเร่งกับเวลาก็จะได้ตัวต่อไปเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสามซึ่งคืออะไรก็ไม่ทราบ ในทาง แคลคูลัสตัวนี้ของนิวตันเรียกว่าการหาค่าอนุพันธ์ สำหรับพี่ๆม.6 ที่ฟังครูอยู่เนี่ยคงเข้าใจคำว่าอนุพันธ์ถ้าน้องม.4 ไม่เข้าใจก็ผ่านไปไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เรียกว่าอนุพันธ์ก็คืออีกหนึ่ง step ที่สูงขึ้นไปนะครับในทางกลับกันครับเรามาดูที่ บัญญัติข้อที่4คือพื้นที่ใต้กราฟ พื้นที่ใต้กราฟคืออะไรพื้นที่คือเอา ความกว้างคูณความยาว นะครับแล้วก็คูณในค่าคงที่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมค่าคงที่ก็เป็นเศษ1ส่วน2ถ้าเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสพื้นผ้าค่าคงที่ก็เป็น1นะเรื่องสูตรพื้นที่เอาของม.3 มาใช้ แต่มีข้อกำหนดว่า พื้นที่ตรงนี้ต้องทำต่อแกน x เท่านั้น เหนือแกน x เป็นบวก ใต้แกน x เป็นลบ นั่นแปลว่าแกน x ทำหน้าที่เป็นฐาน และแกน y ทำหน้าที่เป็นสูง ข้อสอบทั้งหลายก็จะพยายามหลอกลวงมา เพราะนักเรียนก็ไปจับตัวอื่นแทน นะครับพอจับตัวอื่นก็จะผิดพลาด ถ้าเข้าใจบัญญัติ10ประการตรงนี้แล้วโอเคทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเนื่องจากข้อสอบก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ เราลองมาดู <coughs> ประธานโทษเราลองมาดูโจทย์ ครูจะคละไปทั้งแนวราบและแนวดิ่งนะครับ นะ เอาทั้งแนวราบและแนวดิ่งนะครับตอนนี้เอาแนวดิ่งดูก่อนนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าเผื่อใครมีชีตก็จะดูที่ข้อ7นะครับ ทำไมต้อง กลับไปกลับมาเพราะบางตัวเนี่ยต้องเขียนให้ดูถึงจะเห็นนะครับ ลองทำดูก็แล้วกันข้อ7บอกว่าชายคนหนึ่งโยนก้อนหิน ที่ผิวดวงจันทร์ด้วยความเร็วต้นเป็น2เท่าของความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ เขา จะพบว่าก้อนหินขึ้นไปแล้วตกกลับลงมาในเวลาเท่าใด ครูยกตัวอย่างตรงนี้เนี่ยครับมันจะมีสูตรพิเศษสูตรอะไรทั้งหลายทั้งเพเราเอาแบบธรรมดาธรรมดานักเรียนครับ สิ่งที่เราได้มีอะไรบ้างเรามาตั้งสแกนครับว่า A S V U T หลังจากตั้งสแกนตั้งแกนมาเสร็จแล้วความเร่งทราบไหมนักเรียน ความเร่งก็คือความเร่งเนื่องจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ นะครับสมมุติว่าเป็นค่า G นะครับเป็น G 2ก็แล้วกันนะ G แล้วให้ได้เลข2 2หมายถึงดวงจันทร์กันนะสำหรับเราบางคนบอก G แล้วใส่ M ได้ทั้งนั้นตามสบาย นะครับ แล้วตัวนี้จะมีค่า เป็นลบเพราะมีทิศลง ถามระยะขจัดโยนขึ้นไปแล้วตกกลับมาที่เดิม ระยะขจัดเป็น0ความเร็วท้ายโจทย์ไม่ให้โจทย์ก็ไม่ถามเรากากบาทที่ตรงนี้ความเร็วต้น โยนขึ้นด้วยความเร็วต้นเป็น2เท่าก็คือขึ้นเป็นบวก 2g2 แล้วถามหาเวลาว่ามีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับ ถ้าจัดอย่างนี้ขึ้นมานักเรียนจะได้อะไรกันครับ นักเรียนจะได้ว่าต้องใช้สูตรหมายเลข3สูตรหมายเลข3ว่าอย่างไร s เท่ากับ ut บวก1 2 at กำลัง2เราแทนค่าครับ ความเร็วต้นคือ 2g2 ซึ่งเป็นบวก เวลาใส่ไว้ บวกเศษ1 2 a คือลบ g2 และคูณด้วย t กำลัง2เวลาระยะขจัดทั้งหมดคือ0จากรายการนี้ถ้าเราดึง t ตัวร่วมออกมาจะได้ 2g ลบ gt ส่วน2เท่ากับ0จากการแก้สมการเราจะได้ว่าเวลาที่ใช้คือ0นั่นแปลว่าไม่ได้โยน เห็นไหมได้0กับตัวที่2เวลามีค่าเท่ากับ 2g ลบ gt ส่วน2แล้วเท่ากับ0เพราะฉะนั้น t จะได้ออกมาเท่ากับ4วินาที ด้วยขบวนการนี้ถ้าเรากลับไปดูสูตรพิเศษเราก็จะพบว่า ครูทำสูตรพิเศษไว้ให้ใช้ นะแต่ที่อธิบายที่นี่อยากจะให้เป็นสูตรพื้นๆ ใครไม่เคยเห็นสูตรพิเศษ หยิบใช้ลำบาก นะในเอกสารจะมีไว้ให้นะครับเราลองมาดูต่อไปนะครับ มีอีกข้อหนึ่ง อันนี้ค่อนข้างจะเป็นข้อสอบแข่งขันมา 2-3 ครั้ง นะครับบอกว่าข้อ8นะครับวัตถุก้อนหนึ่งเคลื่อนที่โดยมีความเร็วเปลี่ยนแปลง กับเวลาได้กราฟของไซน์ sine curve ได้กราฟของไซน์แล้วก็เขียนรูปให้ดู ทีนี้ sine curve นักเรียนจำได้ไหมครับเราเรียนตรีโกณมากราฟของไซน์ก็เป็นกราฟลูกคลื่นมี2คลื่น นะครับโดยคลื่นเริ่มต้นที่จุด A ไปสิ้นสุดที่จุด B นะจุด A จะอยู่ที่พิกัดนะครับ อยู่ที่พิกัด1นะครับ กับ1เห็นไหมครับอยู่ที่พิกัด1กับ1และจุด B จะไปจบที่พิกัด4กับ1มองเห็นไหมครับนะถ้านักเรียนเขียนถ้าไม่เห็นภาพไม่เป็นไรมีลูกคลื่น2ลูกคลื่นนะครับ2ลูกคลื่นห่างกัน3นะห่างกัน3หน่วยของแกน x คือ3วินาที นะครับแล้วก็โจทย์ก็จะให้ออกมา ในลักษณะนี้โจทย์ถามต่อไปครับ ถ้าคลื่นนี้มีค่าแอมพลิจูดเป็น 0.3 เมตรต่อวินาที คือแกน y ได้เป็นความเร็ว จงหาระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้จากจุด A ถึงจุด B กราฟที่เขียนออกมาคือกราฟของความเร็วกับเวลา แกน x เป็นเวลาหน่วยเป็นวินาที แกน y หน่วยเป็นความเร็ว ความเร็วหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ถูกต้องตามระบบ SI ดังนั้นถ้าเราหาความลาดชันควรจะเป็นอะไรครับ slope ควรจะเป็นอะไรครับ ครับ slope ควรเป็นความเร่ง แต่โจทย์ข้อนี้ถามอะไร โจทย์ข้อนี้ถามว่าได้ระยะทางหรือระยะขจัดเท่าไหร่ แปลว่าหาจากพื้นที่ใต้กราฟ และพื้นที่ใต้กราฟในลักษณะนี้ เมื่อ2 วันก่อนนักเรียนโรงเรียนหนึ่งก็ถามครู อาจารย์ขาทำแบบอาจารย์ทำอย่างนี้ทำได้ไหมบอกได้สิ ถ้านักเรียนลองลากเส้น AB พับมันจะตัดกึ่งกลางคลื่น เพราะฉะนั้นส่วนที่สูงขึ้นไปครูเรียกยอดเขา ส่วนที่เว้าลงมาเป็นเหว มันก็มียอดเขา2ลูก มีเหว2ลูก นักเรียนตัดยอดเขามาปะมาถมเหว มันก็ครบพอดีกลายเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เท่าไหร่3 คูณ 1คำตอบได้ระยะทางเป็น3 เมตร ข้อสอบดูเหมือนมันยาก ถ้านักเรียนเห็นภาพแล้วเข้าใจ อ๋อเขาเล่นอะไรกับเรา เราก็จบ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะที่เกิดขึ้นมานะครับ อยากดูอีกสักข้อหนึ่งนะครับ ตรงนี้นี่ครับ โจทย์เวลาออกมาแล้วเนี่ย มีหลายๆคนก็จะบอกว่า โอ้ มันยากนะครับ ข้อสอบแข่งขันชอบออกมาเนี่ยครูจะมองหาโจทย์อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมครูจะแต่งโจทย์ให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ นะฮะอ้าวพวกเราจดโจทย์ตามไปนะครับ รถยนต์คันหนึ่งแล่นออกจากเมือง A ไปยังเมือง B ห่างกัน 80 กิโลเมตร ไม่ลงตัวไม่เป็นไรนะนักเรียนนะครับ แต่งเดี๋ยวนี้เลยสดๆเลยนะครับ รถยนต์คันหนึ่งแล่นออกจากเมือง A ไปจบที่เมือง B ห่างกัน 80 กิโลเมตร โดยรถยนต์คันนี้สามารถเร่งได้สูงสุด 2 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง และสามารถเหยียบเบรกให้เกิดความหน่วงได้มากที่สุด 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง อยากทราบว่ารถคันนี้เริ่มต้นที่จุด A และไปจอดสนิทที่จุด B หรือเมือง B จะใช้เวลาน้อยที่สุดเท่าไหร่ โจทย์ลักษณะนี้ครูเขียนไว้เมื่อประมาณ15 ปีที่แล้ว แล้วก็สอบแข่งขันก็ได้หยิบเอาไปใช้สัก 2-3 เที่ยว ตอนนั้นที่เขียนออกไปนี่ก็เขียนเล่นๆปรากฏว่า นักเรียนทำไม่ได้ก็มาถามอาจารย์มันจะคิดอย่างไร ถ้านักเรียนทำข้อนี้โดยการใช้สูตร ครูขอแค่ประมาณ2หน้ากระดาษพอ ถ้าทำได้เนี่ยนับว่า เยี่ยมมากนับถือเลย เพราะถ้าใช้สูตรนักเรียนเนี่ย2หน้ากระดาษนักเรียนแก้ไม่ตกครับพูดง่ายๆแค่นี้ แต่ถ้านักเรียนจะทำโดยไม่ต้องใช้สูตรครูเอาครึ่งหน้าพอ พร้อมนะครับถ้าพร้อมนักเรียนเขียนกราฟ แกน x แกน y นะครับเขียนตามนะครับ สิ่งที่ให้แกน y ครูใช้ความเร็ว ให้หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที แกน x ให้เป็นเวลาหน่วยเป็นวินาที นะครับ คราวนี้ ถ้าความเร่งตอนรถออกตัวความเร็วต้นเป็นศูนย์ออกที่จุด origin ออกที่จุด00และนักเรียนลากเส้นขึ้นไปเป็นเส้นตรงเข้าไปใน quadrant ที่1ลากเข้าไปใน quadrant ที่1นะครับ ยาวพอประมาณไม่ต้องมามากมายเท่าไหร่นะครับเอาพอประมาณ ไปจบตรงไหนก็ได้สมมุติว่ามาจบอยู่ที่ตรงตำแหน่งจุด P เราหาพิกัดหรือ coordinate ที่แกน x ครับ สมมุติให้ที่แกน x เป็น t เป็นเวลาเป็น t และที่แกน y ความเร็วแกน y จะได้เท่าไหร่ เราย้อนกลับไปที่เราเรียนเรื่องกราฟเมื่อกี้นี้ ขณะนี้ความเร่งของ OP เส้นตรง OP มีความเร่งได้2เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นี่คือความลาดชันของเส้น OP ดังนั้นเส้น OP มี slope ได้นี้ก็คือเดลต้า y คือความสูงแกน y สมมุติใส่เป็น y ก่อนนะครับ หารด้วยแกน x แกน x คือได้เวลาเป็น t เราได้สมการว่า y ส่วน t เท่ากับ2นักเรียนได้ไหมครับ y เท่ากับเท่าไหร่ y ได้ 2t เอาขึ้นไปแทนครับหน่วยของแกน y เป็น 2t พอได้แกน y เป็น 2t เสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับลากเส้นจากจุด P นะครับเป็นเส้นตรงกลับลงมาตัดแกน x ครับที่จุด Q ครับ นะฮะ เส้นนี้คือรถเหยียบเบรก หลักการคือรถออกตัวพับเหยียบคันเร่งเต็มที่ด้วยความเร่ง2เมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นระยะเวลาหนึ่ง ได้ระยะทางหนึ่ง คือเร่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีขีดจำกัดของความเร็ว พอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้ว เหยียบเบรกเต็มที่เลยครับเพื่อให้รถไปหยุดอยู่ที่ตำแหน่ง เมือง B พอดีดังนั้น พอเราเหยียบลงมาพับเราจะได้ออกมาว่าความหน่วงตรงนี้คือ5เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับ สิ่งที่เราต้องหาต่อไปว่าเราได้แกน y นะครับแกน y ตอนนี้คือ 2t แกน x สมมุติว่า เวลาที่ใช้ตรงนี้นะครับเป็น c ก็แล้วกัน นะฮะไปเป็น 4 ดังนั้นค่าความลาดชันคืออะไรครับ คือแกน y ได้ 2t หารด้วยแกน x คือ 4 คำตอบได้ 5 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือ c มีค่าเท่าไหร่ c ก็เท่ากับ 2t ส่วน 5 นี่คือตำแหน่งของจุด Q แต่พิกัดจุด Q นั้นมันต้องบวกจาก t เดิมมา มันจะได้ออกมาเป็น t บวกด้วย 2t ส่วน 5 นี่คือเวลาทั้งหมดที่ใช้ เห็นไหมครับ นี่คือเวลาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะตอบข้อนี้ตอบว่าไงคำตอบคือ t บวก 2t ส่วน 5 หรือได้ 7t ส่วน 5 วินาที ถ้านักเรียนได้ตัว t ก็มาแทนค่า นี่คือคำตอบ แล้วจะหา t ได้อย่างไรครับ พื้นที่ใต้กราฟครับจำได้ไหมครับครูบอกว่าเมือง A กับเมือง B ห่างกันเท่าไหร่ 80 กิโล งั้นพื้นที่ใต้กราฟคือเศษ1 2คูณฐานแกน x แกน x ก็คือ 7t ส่วน 5 คูณสูงคือ 2t และไปเท่ากับ 80 คูณด้วย 1,000 80 กิโลเมตร กิโลเมตร 1 มี 1,000 เมตร เห็นไหมครับ แล้วก็จะได้ออกมาว่า 7t กำลัง2ส่วน 5 จะมีค่าเท่ากับ8คูณ10กำลัง4เมตรโทษที8คูณ10กำลัง4ต้องหน่วยเป็นวินาทีนะฮะ 7t กำลัง2ส่วน5จะเท่ากับ8คูณ10กำลัง4วินาที ดังนั้น t เดียวจะมีค่าเท่าไหร่ แล้วจึงเอามาแทน เราจะต้องตอบด้วย 7t ส่วน 5 วินาที นี่คือคำตอบ นักเรียนพอเห็นไหมครับว่าทั้งหลายเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับ สวัสดีครับ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net.